ครับก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับผมผู้รับชมรับฟังGCDC Podcast นะครับอยู่กับผมดิวนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันเรื่องของศิลปะแบบ Impressionist ในวันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญอีก2ท่านนะครับผมก็คือคุณเต้แล้วก็คุณคมนั่นเองครับ
ก็สวัสดีคุณดิวและคุณคมนะครับ
สวัสดีคุณเต้แล้วก็ขอบคุณคุณดิวที่เชิญมานะครับวันนี้
ก็ขอขอบคุณคุณเต้แล้วก็คุณคมนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับผม
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจอย่างมากแล้วเรารู้สึกแบบเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาออกรายการพอดแคสต์ชื่อดังขนาดนี้ครับผม
โอ้ครับถ้างั้นก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากให้คุณคมนะครับช่วยพูดถึงเรื่องของ ในยุคสมัยของ Impressionist ให้ฟังสักหน่อยแล้วกันครับ
ได้ครับผมก็ยุคของ Impressionism ใช่ไหมครับก็ต้องเป็นยุคที่นำแนวคิดแบบ Impressionist มาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนั่นเองครับผมแต่ก่อนอื่นต้องขอเท้าความก่อนนะครับว่าสมัยก่อนน่ะจะไอแนวคิดแบบ Impressionist เนี่ยเหมือนแบบเป็นแนวคิดที่ขัดกับรูปแบบศิลปะแบบดั้งเดิมอย่างมากเพราะว่าถามว่าทำไมก็ถ้าสมมุติเรามาปัจจุบันใช่ไหมครับเรามักจะได้ยินกับคำว่าศิลปะไม่มีกฎเกณฑ์ใช่ไหมครับหรือแบบศิลปะจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานอย่างไรก็ได้ให้แบบแสดงตัวตนของศิลปินใช่ไหม แต่ถ้าสมมติย้อนกลับไปสมัยนั้นจะแบบมันมีการตีกรอบมูลค่าของผลงานศิลปะโดยที่จะแบบมีสถาบันทางศิลปะขนาดใหญ่เขาจะคอยตั้งกฎเกณฑ์ต่างๆว่าไอ้รูปศิลปะจะต้องมีองค์ประกอบภาพที่มีความซับซ้อนมีแบบมีรายละเอียดแล้วก็แบบไอ้ขนแปรงห้ามเห็นชัดอะไรประมาณนี้แล้วก็ไอ้พวกสิ่งงานผลงานศิลปะต่างๆต้องแบบมีการเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แล้วก็แบบมีพวกเทพกรีกโรมันหรือแบบสามารถเป็นคติสอนใจให้กับคนได้อะไรประมาณนี้ครับผมซึ่งจะแตกต่างจากศิลปะอย่างปัจจุบันอย่างมากนั่นเองครับ
ก็คือในช่วงเวลานี้เนี่ย ศิลปะเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์ที่แน่นอน
อาใช่เลยครับผม
แล้วก็มีเทคนิคที่กำหนดไว้ชัดเจนเรียบร้อยอยู่แล้ว
อาใช่เลย
ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นยุคของ Impressionist เนี่ย แล้วทีนี้นะครับ ช่วยเล่าความเป็นมาของยุคสมัย Impressionist เนี่ยให้ฟังต่อได้ไหมครับ
ก็สำหรับการเข้ามาของแนวทางประเภท Impressionist ครับผมก็คือเป็นมาจากกลุ่มศิลปินในช่วงศตวรรษที่ 19ครับผมก็จะมีคนที่เรารู้จักก็คือโกลดโมเน่นะครับผมซึ่งเป็นจิตรกรชาวฝรั่งเศส
อา
ก็เป็นเปรียบเสมือนเป็นหัวหอกในการก่อตั้งแนวคิดเกี่ยวกับ Impressionism ขึ้นมา ซึ่งวันนี้ผมได้เตรียมตัวอย่างภาพของโมเน่ขึ้นมาด้วยผมซึ่งภาพนี้ก็มีชื่อว่า Impression Sunrise นะครับผมก็คือวาดโดยคุณโมเน่ในปี 1872 นะครับผมก็คือคุณดิวครับคุณคม ภาพนี้เนี่ยคือหนึ่งในผลงานสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของศิลปะยุค Impressionist เลยครับผม
เป็นภาพที่สำคัญขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับถ้างั้นเนี่ยคุณเต้ช่วยเล่าความเป็นมาของภาพภาพนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โฮ
ยินดีครับผมก็คือภาพนี้ครับ Impression Sunrise ครับหรือว่าความประทับใจของพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเขาวาดด้วยสีน้ำมันผมลงบนผ้าใบแสดงถึงทิวทัศน์บริเวณท่าเรือเรืออาฟนะครับผมในประเทศฝรั่งเศส โดยรวมเนี่ยเป็นภาพที่แสดงทิวทัศน์ทะเลท้องฟ้าครับผมที่เต็มไปด้วยแสงสีแดงและสีส้มพระอาทิตย์ขึ้นตกสะท้อนผ่านน้ำนะครับผมส่วนภาพของเราเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเป็นเมืองและก็ท่าเรือที่มีเรือเล็กๆไหลผ่านนะครับผม
ครับ แล้วคุณโมเน่เนี่ยครับที่วาดภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาต้องการจะสื่ออะไรออกมาหรือเปล่าครับผม
ก็ถ้าเอาเรื่องเทคนิคของผมก็คือภาพนี้เนี่ยใช้วิธีการวาดแบบ Impressionism นะผมคือใช้สีสดใสแล้วก็แสงเงาที่นุ่มนวลนะครับผมซึ่งเขาต้องการที่จะ ถ่ายทอดความประทับใจของเขาเนี่ยต่อสิ่งที่เขาเห็นนะครับผมโดยใช้ที่แสงโดยใช้ความรู้สึกที่แสดงมาจากภาพนี้คือความรู้สึกสดชื่นเบิกบานของผู้วาดนะครับผมความสวยงามแดดยามเช้าที่สาดส่องออกมา
อืม
ใช่แล้วก็กระทบกับผิวน้ำทำให้เกิดประกายเหมือนกับเพชรนะครับผมแต่เชื่อไหมครับคุณดิวคุณคมว่าในสมัยนั้นเนี่ยศิลปะแนวนี้เนี่ยถ้าวิจารณ์มาเห็นภาพนี้จะถือว่ายังไม่เสร็จนะครับ
โอ้โห เชื่อว่าเป็นภาพที่ยังไม่เสร็จเนี่ยทำไมถึงมีการวิจารณ์แบบนั้นเกิดขึ้นล่ะ
ก็หลังถ้ามองไปลึกๆไปผมมองได้เห็นว่าภาพนี้เนี่ยจะมีรอยแปรงที่ชัดเจนมากนะผมรวมไปถึงมีการใช้เส้นและสีที่ไม่ละเอียดนักเพราะว่าผู้วาดเนี่ยต้องการที่จะถ่ายทอดเหตุการณ์ที่เห็นและความรู้สึกของตนในขณะนั้นเนี่ยด้วยความว่องไวและผมประกอบกับเนื้อหาภายในภาพศิลปินประเภท Impressionism เนี่ยก็จะใช้การวาดภาพแสดงความสนใจต่อสิ่งประจำวันของผู้คนและธรรมชาติโดยพวกเขาต้องการถ่ายออกมาโดยที่เขาไม่สนใจว่าภาพนี้เนี่ยจะถูกหลักหรือว่าสวยตามมาตรฐานของศิลปะแบบดั้งเดิมหรือเปล่านักวิจารณ์ในยุคนั้นเนี่ยจึงตีความว่าภาพเนี่ยไม่ใช่จิตรกรรมแต่ว่าเป็นสิ่งที่ศิลปะในสมัยนั้นเนี่ย ต้องการที่จะ ตีความในส่วนของบุคคลเท่านั้นครับผม
โอ้โหนี่แล้วพอโดนวิจารณ์แบบนี้นะครับคุณโมเน่เขามี reaction หรือว่าเขาทำอะไรบ้างหรือเปล่า
ก็หลังจากถูกวิจารณ์เนี่ยผมก็คุณโมเน่ก็ยังไม่หยุดทิ้งแค่นั้นนะครับผมก็คือยังคงทำการจัดการแสดงและก็ขายงานแบบนี้ต่อไปนะผมถึงแม้ว่างานจะไม่ยอมรับจากสถาบันวิจิตรศิลป์ก็ตามทำให้ต้องจัดการแข่งขันอย่างเงี้ยไปตลอดเรื่อยๆสู้กับซาลอนซึ่งเป็นนิทรรศการ จิตรกรรมของฝรั่งเศสในขณะนั้นครับผม ก็กว่าที่จะเริ่มขายงานออกไปจนได้กำไรก้อนแรกเนี่ยก็คือในปี 1879ครับผมแต่พอมาถึง 1880 เนี่ยระบบการแสดงงานการค้าขายงานเนี่ยเริ่มอยู่ตัวมากขึ้นตลาดศิลปะเริ่มอยู่ตัวก็หมายความว่าศิลปินเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องยึดตามธรรมเนียมเดิมอยู่แล้วก็
ก็คือไม่มีการทำตามกฎเกณฑ์ที่ทางสถาบันวิจิตรศิลป์
อ่าใช่ครับผม
ต้องยังมีความจำเป็นต้องทำอย่างนั้นตลอดเวลา
ใช่ครับผม
ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็คือมีอิสระในศิลปินมีอิสระในการที่จะขายงานมากขึ้น
ถูกต้องครับผม
อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ก็อย่างภาพ Impressionism ครับที่ตัวอย่างไปก็คือ Impression Sunrise ครับผมซึ่งจึงเป็นทำให้เห็นถึงจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับผมซึ่ง แล้วก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินยุคใหม่ๆที่กำลังสร้างผลงานขึ้นมาหลังจากนั้นด้วยครับผมนอกจากนี้ในภาพนี้ยังเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ได้นะครับผมก็คือ พระอาทิตย์เนี่ยเปรียบเสมือนกับความหวังใหม่นะครับผมการเกิดใหม่แล้วก็อนาคตที่สดใสเช่นเดียวกับความหวังของศิลปินชาว Impressionism ที่ต้องการจะสร้างศิลปะรูปแบบใหม่โดยที่ไม่มี ข้อกำหนดหรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นเองครับผม
โอ้โห ก็เรียกได้ว่ามีความลึกซึ้งมากๆนะครับ โดยภาพImpression Sunrise นะครับ ว่ากันว่าเป็นภาพที่เปลี่ยนยุคสมัยนะครับ จากยุคสมัยเดิมนะครับ เป็นแบบยุคสมัยของ Impressionist กันเลยทีเดียวนะครับผมมีความสำคัญทางวัฒนธรรมศิลปะมากเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเพื่อให้ผู้ชมแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะครับได้เห็นภาพศิลปะในยุค Impressionism ที่หลากหลาย แล้วก็ไปในแนวใหม่บ้างนะครับ เรามาดูภาพที่คุณคมนะครับได้ เตรียมมาในวันนี้บ้างกันดีกว่า
ได้ครับผมก็ภาพที่ผมเตรียมมาในวันนี้นะครับเดี๋ยวทุกคนดูไปพร้อมกันเลยภาพนี้มีชื่อว่า The Potato Eater นั่นเองครับผมหรือถ้าภาษาไทยเขาจะชื่อว่าคนกินมันฝรั่งครับผมก็ภาพวาดเนี้ยถูกวาดเมื่อเดือนเมษาปี 1885 ณเมืองนูเนนประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเองครับผมโดยศิลปินที่วาดภาพเนี้ยผมคิดว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันนั่นก็คือวินเซนต์แวนโกะหรือศิลปินชาวดัตช์ผู้โด่งดังเป็นคนวาดภาพนี้นั่นเองครับ
โอ้ถ้างั้นก็ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าภาพนี้เป็นภาพแบบไหนยังไงบ้าง
ได้เลยครับเดี๋ยวทุกคนดูกันไปพร้อมๆกันเลยครับจะเห็นว่าภาพวาดเนี่ยเป็นภาพวาดเขียนสีน้ำมันนะครับผมที่จะแสดงให้เห็นถึงครอบครัวชาวนาชาวดัตช์ทั้งหมด5คนนะครับที่กำลังนั่งล้อมโต๊ะอาหารสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วก็กำลังง่วนอยู่กับการรับประทานอาหารมื้อค่ำของพวกเขาโดยจะเห็นว่าอาหารที่พวกเขารับประทานจะมีแค่มันฝรั่งเท่านั้นครับผมแล้วก็ห้องรับประทานอาหารจะมีแค่หลอดไฟดวงเล็กๆตรงกลางเท่านั้นแบบมีความแบบครึมๆนิดหน่อยของภาพอะไรประมาณนี้
โอ้ครับคุณคมครับเท่าที่ผมดูเนี่ยมันก็เป็นแค่ภาพวาดคนครอบครัวที่นั่งกินมันฝรั่งกันธรรมดา คุณคมคิดว่าแวนโก๊ะเนี่ยเขาวาดภาพนี้ขึ้นมาเขาต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ครับผม
ได้เลยครับก็ตามจริงอะแวนโกะก็ได้อธิบายภาพวาดนี้ไว้ในคำอธิบายภาพแล้วโดยที่เขาได้บอกไว้ว่าภาพวาดเนี้ยเหมือนเขาต้องการแสดงให้เห็นถึงสภาพความเป็นอยู่ของชาวนาในยุคนั้นครับผมซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมีฐานะที่ยากจนเราต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหาเลี้ยงชีพโดยที่อาหารที่พวกเขาสามารถรับประทานได้ก็มีแค่แบบมันฝรั่งซึ่งเป็นอาหารที่หาง่ายแล้วก็ราคาถูกที่สุดนั่นเองครับผมโดยที่แวนโกะเขาก็ทำการสื่อผ่านสีสันแล้วก็พื้นผิวที่เรียบง่ายให้มีความสมจริงแล้วก็สื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครในภาพนั่นเองครับผม โดยที่จะเห็นว่าเขาจะใช้สีน้ำตาลแล้วก็สีเหลืองเป็นหลักเพื่อให้ความรู้สึกความหยาบกระด้างแล้วก็ความเรียบง่ายของชีวิตชาวนาในยุคนั้นนั่นเองครับ ส่วนความรู้สึกที่แสดงออกมาจากภาพวาดจะเห็นว่าเป็นความรู้สึกของชาวนาที่พวกเขาดูเหนื่อยล้าแล้วก็อ่อนแรงจากการทำงานใช่ไหมล่ะครับโดยที่พวกเขาจะแบบไม่มีเวลาพักผ่อนหรือเวลาสนุกสนานเลยเพราะว่าพวกเขาต้องมุ่งทำงานหาเลี้ยงชีพเพียงอย่างเดียวถึงอย่างนั้นนะครับภาพวาดนี้ก็ถูกวิจารณ์ทางด้านลบเหมือนกับภาพวาดของโมเน่ที่คุณเต้นำมาแล้วจะเห็นว่าภาพวาดนี้มีคนฟันธงเลยครับว่าเป็นภาพที่มีความผิดพลาดทางเทคนิคทางศิลปินอย่างชัดเจนเลยครับผม
อื้อฮือผมแปลกใจมากเลยครับที่ว่าภาพ ที่ถึงที่ว่าภาพที่แม้ว่าจะดูธรรมดาแบบนี้เนี่ย ถูกวิจารณ์ขนาดหนักขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับผมก็จะสังเกตได้จากภาพวาดนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมองไปพร้อมกันจะเห็นว่าไอ้ภาพวาดเนี้ยมันจะแบบมีสีสันที่ทึบใช่ไหมครับแล้วก็สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือคนในภาพอะมันจะแบบมีสัดส่วนที่มันแปลกประหลาดไม่เหมือนกับคนในชีวิตจริงใช่ไหมแล้วก็แบบทุกสิ่งที่ปรากฏบนภาพอะตามจริงแล้วแวนโกะเขาแบบยืนกรานเลยว่าภาพเนี้ยมันสะท้อนถึงความเป็นจริงของชาวนาในยุคนั้นเลยว่าแบบเออไอ้สีทึบๆแล้วก็สัดส่วนของคนในภาพที่ผิดเพี้ยนอะเหมือนเป็นการสื่อสารว่าชีวิตของชาวนาเขาไม่ได้สวยงามแล้วก็ไม่ได้มีความเป็นโรแมนติกอย่างที่แบบหลายคนคิดโดยที่แบบเขาต้องทำงานหนักแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากโดยที่อย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาก็ยังแบบมุ่งมั่นแล้วก็แบบมีความหวังในการใช้ชีวิตของพวกเขาต่อไปนั่นเองครับผมนอกจากนี้นะครับภาพวาดนี้ก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงแนวทางการวาดภาพของแวนโกะอีกครับว่าจะเน้นไปที่การแสดงออกอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครมากกว่าความสมจริงของภาพวาดนั่นเองโดยที่เขาต้องการถ่ายทอดความรู้สึกที่แท้จริงของชาวนานั่นเองครับผมเพื่อให้ผู้ชมได้เห็นแล้วก็เข้าใจถึงชีวิตของพวกเขาใน ยุคนั้นนั่นเองครับผมโดยที่เวลาผ่านมานะครับนักวิจารณ์ศิลปะยุคปัจจุบันก็เริ่มเห็นด้วยกับแวนโกะว่าหลายคนก็มองว่าไอ้สิ่งที่โดดเด่นของภาพวาดเนี่ยไม่ใช่ความสมจริงแต่เป็นสีหน้าแล้วก็แววตารวมถึงมือที่แบบมีความหยาบจากการทำงานอย่างหนักของชาวนานั่นเองครับ
โอ้นี่ก็คือการนั่งที่บิดเบี้ยวไม่ได้แสดงถึงความ สบายของเราอย่างเดียวนะครับยังมีการแสดงได้อีกหลายแบบเลยนะครับผมอย่างที่เห็นครับว่าภาพสองภาพนี้เนี่ย มันมีความหมายที่ซ่อนอยู่และลึกซึ้งและมีความสำคัญกับศิลปะของยุค Impressionism อย่างมากเลยนะครับ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งสองภาพแล้วนะผมอยากฟังความคิดเห็นของทั้งสองเกี่ยวกับภาพที่นำมาพูดคุยในวันนี้เล็กน้อยนะ
แล้วผมมองว่าในสองภาพเนี่ยมีองค์ประกอบที่เหมือนกันก็คือเป็นภาพที่เป็นใช้สีน้ำมันเหมือนกัน แล้วก็เป็นการวาดภาพทิวทัศน์หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันของคนในสมัยนั้นเหมือนกันนะผม แต่ว่าถ้าลงลึกลงไปเนี่ยความหมายก็จะมีความหมายที่ซ่อนอยู่ภายใต้รูปภาพของสองรูปเหมือนกันก็คือการสะท้อนอารมณ์และวิถีความเป็นจริงของคนในสมัยนั้นครับ
โดยที่นะครับผมก็ขอมองไปอีกมุมหนึ่งผมมองว่าไอ้ภาพเนี้ยมันมีความแตกต่างกันนิดหน่อยว่าอย่างภาพไอ้ The Potato Eater นะครับจะเห็นว่าภาพวาดเนี้ยเป็นภาพวาดที่แบบสื่อถึงแนวสัจจนิยมหรือแบบเป็นภาพวาดที่เน้นความสมจริงของภาพโดยที่ความสมจริงที่เขาต้องการสื่อก็คือแบบวิถีชีวิตของชาวนาในยุคนั้นว่าแบบมีความยากลำบากอะไรวันนี้ส่วนกับภาพที่คุณเต้นำมาอย่าง Impression Sunrise ใช่ไหมจะเป็นภาพแนว Impressionist แท้จริงก็คือแบบเป็นภาพที่สะท้อนอารมณ์ของผู้วาดมากกว่าความสมจริงของภาพนั่นเอง ส่วนในเรื่องของมุมมองที่เขาเล่าก็อาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยอย่างเรื่องของ The Potato Eater ก็จะแสดงถึงความเป็นอยู่ของชาวนาในยุคนั้น ส่วนภาพวาด Impression Sunrise จะแสดงถึงความสวยงามของธรรมชาติ โดยที่ความแตกต่างของเรื่องเล่าเนี่ยก็จะเป็นการสื่ออารมณ์ที่แตกต่างกันด้วย โดยที่การใช้สีสันแล้วก็พื้นผิวของภาพวาดทั้งสองก็สามารถสื่อได้ว่าแบบมีการสื่ออารมณ์ที่แตกต่างกัน อย่างรูป The Potato Eater จะใช้พื้นผิวที่เรียบง่ายแล้วก็สีสันที่แบบเรียบง่ายคนจะมองแบบดูเศร้านิดนึงแต่ถ้าสมมติเป็นรูปของ Impression Sunrise จะเป็นสีสันที่สดใสแล้วก็แบบมีสีที่นุ่มนวลอะไรประมาณนี้
โอ้ครับก็ได้ฟังไปแล้วนะครับสำหรับภาพ Impression Sunrise แล้วก็ Potato Eater นะครับผมซึ่งก็เป็นภาพวาดที่น่าสนใจทั้งสองภาพนะครับโดย Impression Sunrise เนี่ยเป็นภาพพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้านะครับที่มีสีสันสดใสศิลปินอย่างโมเน่เนี่ยครับตั้งใจวาดเพื่อเก็บ moment นั้นที่เขาเห็นไว้ในตอนเช้านะครับซึ่งต่อมาก็กลายเป็นความหมายของศิลปะแนว Impressionism แล้วก็เปลี่ยนแปลงยุคของศิลปะไปเลยนะครับผม ครับ ส่วนภาพ Potato Eater เนี่ยของแวนโกะเป็นภาพที่แวนโกะเนี่ยต้องการให้คนได้เห็นถึงวิถีการใช้ชีวิตของชาวนา ก็เลยมีการเก็บ moment การกินข้าวตอนนั้นเอาไว้ ซึ่งก็คือการกินมันฝรั่งนั่นเองนะครับผม ครับโดยแสดงออกมาในลักษณะที่มีร่างกายที่บิดเบี้ยวนะครับการใช้สีที่ทึบเรียบง่ายนะครับผมถึงแม้ว่าสองภาพนี้ครับจะถูกวิจารณ์อย่างหนักในช่วงสมัยนั้นนะครับแต่ว่าศิลปินเหล่านี้นะครับเขาก็มีความพยายามที่จะ แสดงความแล้วก็สื่อความหมายที่เขาต้องการจะสื่อออกมานะครับผมทำให้เกิดเป็นยุคสมัยใหม่อย่าง Impressionist นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้น่าเสียดายจริงๆครับที่เวลาของเราได้หมดลงไปแล้วนะครับผมก็ต้องขอบคุณคุณเต้และคุณคมนะครับที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ด้วยนะครับรวมถึงขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับที่อยู่ฟังจนถึงตอนนี้นะครับฝากติดตามพอดแคสต์ของเราในครั้งต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ส่วนในเรื่องของมุมมองเรื่องเล่าผ่านภาพวาดทั้งสองก็มีความแตกต่างกันครับผมก็อย่างภาพของ The Potato Eat Corner The Potato Eater ครับผม โอเคครับผมในมุมมองของเรื่องเล่าที่บอกเล่าผ่านภาพวาดทั้งสองนะครับก็มีความแตกต่างกันครับผมอย่างภาพวาดอย่าง The Potato Eater
เอาไป
อย่างภาพของ The Potato Eater ครับก็
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โอเคครับผมในมุมมองเรื่องเล่าที่บอกเล่าผ่านภาพวาดทั้งสองนะครับก็จะเห็นว่ามีความ
อย่าขำ เอาดีๆตั้งสติเออเร็ว สองหนึ่ง